ไอดอนช็อปสนั่นรอบที่สองนะผมมา เป็นประมาณนี้เลยนะผมมา ดูเอาครับ โทเค็นที่ให้แลกนะผมมา โอเคนะผมวันนี้มาพบผมฉลามเอ็กซ์ทแล้วผมวันนี้ผมจะพาไปดูกิจกรรมใหม่นะครับผมหากก่อนที่ไปรู้ลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผมมา เข้าช้าจัง เนี่ยผมเป็นกิจกรรมไอดอนช็อปสนั่นรอบที่สองนะผมมา เป็นประมาณนี้เลยนะผมมา ดูเอาครับ โทเค็นที่ให้แลกนะผมมา นี่ครับก็มีกระเป๋ากระต่ายนะครับผมมา กระเป๋ากันกล่องศพ ท่าเต้น